Channel 9 Tarot Payakon by kru.A ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ หลักในการดูลายมือวิเคราะห์ลายมือเพื่อตรวจดวงชะตานะคะ หลักก็คือ หญิงดูมือซ้าย ชายดูมือขวาค่ะ จากนั้นเราจะมาดูค่ะว่าเส้นหลักสำคัญบนลายมือนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เส้นแรกดูเส้นชีวิตค่ะ คือเส้นนี้นะคะ เส้นที่2ดูเส้นสมองค่ะ เส้นที่3ดูเส้นหัวใจ เส้นใจ เส้นชีวิตบอกอะไร เส้นชีวิตจะบอกถึงสุขภาพของเจ้าชะตาค่ะ ถ้าเส้นชีวิตขาด หมายความว่าสุขภาพมีปัญหาอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บ เป็นคนที่มีสุขภาพไม่แข็งแรง รวมถึงความมั่นคงในชีวิตด้วยค่ะ ว่ามีความราบรื่นดีไหม ชีวิตมักเจออุปสรรคปัญหา ถ้ามีเกาะ มีรูปโซ่นะคะ มีรูปจุดดำ หรือว่ามีเส้นตัด นั่นหมายความว่าอุปสรรคปัญหานะคะ ที่เข้ามากระทบชีวิตในแต่ละช่วงวัย เพราะเส้นชีวิตนั้นจะมีการนับอายุได้นะคะ อายุก็จะนับตั้งแต่ต้นเส้นเลยนะคะ แล้วก็มาเรื่อยๆ ถ้ามาถึงประมาณกลางเส้น ก็อายุประมาณช่วงวัยกลางคน และตรงโคนเส้นปลายเส้นนะคะ ก็จะหมายถึงช่วงบั้นปลายของชีวิตนั่นเองนะคะสำหรับเส้นสมองเราดูอะไร เส้นสมองเราดูเรื่องของความชาญฉลาด ความ คิดความอ่านนะคะ การตัดสินใจ การศึกษานะคะ ทักษะประสบการณ์ในเรื่องของความคิดนะคะ ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองดีไหม เฉลียวฉลาดดีไหมนะคะ มีโชคลาภเข้ามาจากความสามารถบ้างหรือไม่ หรือว่าความคิดความอ่านเน้นไปทาง ด้านไหน ด้านการคำนวณ ด้านจิตวิญญาณ ด้านในเรื่องของศิลปะหรือเป็นในด้านของการที่จะ คิดในเรื่องของการหาเงินหาทอง หัวการค้ามีไหมนะคะ หลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความชาญฉลาดนะคะ ถ้าเส้นสมองมี จุด ปะจุดขาดนะคะ มีข้อบกพร่องไม่สวยงามนะคะ ก็จะบ่งบอกถึง ปัญหาที่เกิดขึ้น เกี่ยวกับเรื่องของสมอง เกี่ยวกับเรื่องของประสาทได้นะคะ หรือความเครียดของเจ้าชะตาค่ะ สำหรับเส้นใจนะคะ เราจะดูในเรื่องของความรัก ความสุข ครอบครัวนะคะ รวมถึงคู่ครองได้ด้วยนะคะ ชีวิตจะเจอกับความสุขในเรื่องของความรักคู่ครองคู่ชีวิตมากน้อยแค่ไหน หรือชีวิตจะเจอกับอุปสรรคปัญหา การเลิกลา การเสียอกเสียใจ การถูกหลอกลวงนะคะ การมีรักซ้อน การหย่าร้าง การเลิกลาต่างๆ เราสามารถดูได้ที่เส้นใจค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เราก็จะดูกันในเรื่องของเส้นวาสนาค่ะ เส้นวาสนาจะเป็นเส้นที่พุ่งไปยังเนินเสานะคะ เนินเสาก็คืออยู่ใต้โคนนิ้วกลางค่ะ จะขึ้นมาจากโคนมือก็ได้ จะขึ้นมาจากกลางมือก็ได้ จะขึ้นมาจากเส้นชีวิตก็ได้ แต่เส้นจะต้องพุ่งไปที่ ใต้โคนนิ้วกลางก็คือเนินเสานั่นเอง เส้นวาสนานะคะจะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงเรื่องอาชีพค่ะ ถ้าเส้นวาสนาตรงยาวไม่ขาดเลย หมายความว่ามีความมั่นคงทางด้านอาชีพค่ะ และถ้าเส้นวาสนาผ่านกลางมือนะคะ ก็คือที่ลาบอังคารกลางมือตรงนี้นะคะ หมายความว่าอาชีพนั้นจะต้องอาศัยความ มานะบากบั่นภาคเพียรจึงจะประสบความสำเร็จก้าวหน้ารุ่งเรืองและมั่นคงร่ำรวยได้นะคะ เพราะว่าตรงบริเวณกลางมือนะคะที่เป็นที่ราบตรงนี้ หรือจะเรียกว่าที่ราบอังคารนะคะ ก็คือความ ทรหดอดทนความลำบาก หรือความมีความเพียรที่จะผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆในชีวิตในเรื่องของการงานค่ะ และหมายถึงที่อยู่อาศัยได้ด้วยนะคะ การโยกย้ายที่อยู่อาศัยการเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่อาศัย เราก็จะดูได้จากเส้นวาสนาค่ะ ต่อไปเราจะมาดูเส้นพุธนะคะ เส้นพุธคือเส้นที่เกิดพุ่งไปนะคะ ยังเนินพุธใต้โคนนิ้วก้อยค่ะ เส้นพุธอาจจะเกิด ตรงบริเวณ โคนมือนะคะ พุ่งไปยังเนินพุธใต้โคนนิ้วก้อยนะคะ หรืออาจจะไม่ยาวแบบนี้ก็ได้ค่ะ อาจจะเกิดแค่ใต้โคนนิ้วก้อยก็ได้นะคะสำหรับเส้นพุธนะคะ เส้นพุธจะเป็นเส้นที่บ่งบอกเกี่ยวกับเรื่องของ การมีหัวการค้า การทำธุรกิจ การงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขาย การแลกเปลี่ยนนะคะ การลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ และ พุธเป็นปากนั่นก็หมายถึงการเจรจา การสื่อสาร การพูดจานะคะ เส้นพุธถ้าดีสวยงาม คมลึกไม่มีจุดบกพร่อง ไม่มีจุดตัดไม่ขาดไม่คดไม่งอนะคะ ก็จะบ่งบอกถึงความสมบูรณ์ในเรื่องของความสำเร็จด้าน การค้าการขาย ความสำเร็จด้านธุรกิจ การลงทุนที่ประสบความสำเร็จลงทุนน้อยแล้วได้มากผลกำไรนะคะ และก็หมายถึงทักษะในเรื่องของการใช้วาจา การพูดจานะคะ ที่ ราบรื่นนะคะเก่งในเรื่องของการใช้คำพูด ชักนำคนอื่นชี้ชวนต่างๆให้คนเชื่อถือเชื่อฟังและทำให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจปรารถนาที่จะไปพูดไปคุยไปติดต่อนั่นเองค่ะ นะคะเราก็จะมาโฟกัสที่เนินต่างๆในฝ่ามือกันค่ะเนินแรกนะคะที่อยากจะพูดถึงก็คือเนินจูปิเตอร์นะคะหรือว่าเนินพฤหัสเรียกอีกแบบว่า เนินคุณธรรมเนินบารมีเนินนี้นะคะถือว่าเป็นเนินที่ทรงอิทธิพลในด้านของความเป็นผู้นำคุณธรรมนะคะการเห็นอกเห็นใจคนอื่นการที่ชีวิตจะประสบความสำเร็จรุ่งเรืองมีสัญลักษณ์ดีๆเกิดขึ้นหรือเปล่ามีเส้นเกิดขึ้นหรือเปล่าชีวิตจะประสบความสำเร็จไหมเราก็จะดูที่เนินจูปิเตอร์หรือว่าเนินพฤหัสนะคะต่อไปค่ะเนินบริเวณนี้นะคะเรียกว่าเนินศุกร์ค่ะเนินศุกร์จะเป็นเนินที่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องของความโรแมนติกความรักเซ็กนะคะเรื่องของคู่ครองคนรักนะคะ เนินนี้อิ่มเต็มสวยได้รูปมีเลือดฝาดดีก็จะบ่งบอกถึงความมีศักยภาพที่ดีในเรื่องของความโรแมนติกในเรื่องของ เซ็กนะคะและก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะในชีวิตครอบครัวความรักความสัมพันธ์ที่ดีค่ะและถ้าหากว่าเนินนี้นะคะไม่สมบูรณ์หรือมีเส้นขวางเยอะนะคะมีสัญลักษณ์ที่ไม่ดีเยอะก็หมายถึงปัญหาครอบครัวชีวิตที่พบกับความยากลำบากอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์และครอบครัวค่ะ ต่อไปค่ะเนินนี้นะคะเรียกว่า เนิน จันทร์เนินจันทร์นะคะจะเป็นเนินแห่ง จินตนาการความคิดริเริ่มสร้างสรรค์แล้วก็สัญชาตญาณรวมถึงการต่างประเทศและการเดินทางค่ะ ต่อไปค่ะเนินนี้นะคะใต้นิ้วกลางคือเนินเสาเนินเสาคือเดิน แห่งการงานนะคะอาชีพการงานเนินนี้จะเป็นตัวที่จะบ่งบอกถึงความมั่นคงทางด้านอาชีพการงานรายได้หรือเรียกว่าเนินขุมทรัพย์นะคะแต่เนินเสานี้มักจะส่งผลในเรื่องของความภาคเพียรความล่าช้าต้องอาศัยความมานะความอดทนจึงจะประสบความสำเร็จนะคะต่อไปค่ะเนินใต้โคนนิ้วนางเรียกว่าเนินอาทิตย์นะคะเนินอาทิตย์คือเนินเกี่ยวกับเรื่องของ อำนาจวาสนาบารมีนะคะแล้วก็ เงินทองความร่ำรวยนะคะเนินนี้จะส่งผลในเรื่องของชื่อเสียงเงินทองการที่มีความก้าวหน้านะคะมีอำนาจในชีวิตค่ะ และเนินใต้นิ้ว ก้อยนะคะเรียกว่าเนินพุธเนินพุธมีอิทธิพลเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการพูดจาการสื่อสารที่ดีแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการค้าการขายการลงทุนค่ะ ต่อไปนะคะเนินนี้นะคะเนินนี้คือเนินอังคารสูงเนินอังคารสูงนะคะจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุญเก่านะคะเรื่องของ ความโชคดีต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องของความ มีอำนาจการมี สิ่งดีๆที่จะส่งเสริมเข้ามาในชีวิตให้พบกับ ความสุขเนื่องมาจากบุญบารมีนะคะการทำความดีก็จะทำให้เนินนี้นั้นบริสุทธิ์ผุดผ่องทำให้ชีวิตนั้นได้พบกับโชคดี อาจจะได้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะคะก็จะมีสัญญาณมาจากเนินอังคารสูงนะคะต่อไปค่ะ ที่ราบอังคารนะคะก็อยู่บริเวณเนินนี้นั่นเองนะคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ราบนะคะที่ราบอังคาร หรือที่ราบความทรหดอดทนทุกเส้นนะคะที่ผ่านเข้ามาในที่ราบนี้ก็จะส่งผล ต่อเนินต่างๆแล้วก็ต้องอาศัยความทรหดอดทนนะคะถึงจะผ่านพ้นที่ราบอังคารไปได้นะคะเส้นต่างๆที่ผ่านตรงนี้มักจะส่งผลถึงการใช้ระยะเวลาความอดทนการรอคอยนะคะหรือเป็นการฝึก ทักษะประสบการณ์นะคะการเรียนรู้ที่จะให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ของชีวิตค่ะการเรียนรู้การอดทนของชีวิตนั่นเองนะคะต่อไปค่ะถ้าเป็นเนินนี้นะคะเรียกว่าเนินอังคารต่ำเนินอังคารต่ำจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตใจนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรู้สึกนิสัยใจคอความทรหดอดทนนะคะ และสำหรับเนินบริเวณสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะสามเหลี่ยมตรงนี้เรียกว่า เนิน จูปิเตอร์นะคะเนินจูปิเตอร์จะเกี่ยวข้องกับความโชคดีค่ะ เกี่ยวข้องกับ ความฟลุก โชคหรือลาภที่ได้มาแบบไม่คาดฝันนะคะอาจจะได้มาแบบรวดเร็วปุบปับฉับพลันปุบปับรับโชคนะคะหรือจะเป็นในเรื่องของความฟลุกต่างๆนะคะสิ่งดีๆเรื่องของเงินทองเรื่องของการถูกลอตเตอรี่เรื่องของการประสบความสำเร็จแบบพลิกฝ่ามือรวยแบบฟ้าผ่าอายุน้อยร้อยล้านรวยเร็วรวยไว ก็จะมีสัญลักษณ์ดีๆเกิดขึ้นหรือเส้นดีๆเกิดขึ้นที่เนิน เนปจูนนั่นเองค่ะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นายทารอต Payakon by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆมาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กันก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ